ความเดิมตอนที่แล้ว
ผมยังไม่กดที่ตัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าผมไม่ได้อยู่ที่ตันคุณ
Governor called.
คุณให้คุณให้ผมเปลี่ยนก่อนคุณคุณคุณโก
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคผมโหลด patch อัปเดตแก้แล้วมันจะเป็น หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์สาม นะครับผมคนที่เล่นไม่ใช่ตอนอ่าตีสี่ตอนที่ game ออกก็ถือว่าโชคดีไปนะผมเพราะว่าเขามีบั๊กที่ต้องแก้ไอ้บั๊กเสียงมีคนเจอนะผมทุกคนที่เล่น patch ที่ผมเล่น น่ะ
You need to find a way to get past her.
เจอกัน หมดนะโอเค
Use your brain.
เขาบอกใช้สมองเราในการผ่านตรงนี้ไปนะโอเค ผ่านเพย์บันพวกนี้ไปได้โอเคกด Z ได้เนี่ยแผนที่ stealth game วะเนี่ย stealth game ใช่รอบนี้ โอเคอ่ะต้องมี warp ปะโอ้ยเดี๋ยวก็ผิดนะครับ <laughs> ทิปอายแล้วผมไม่ได้จะนี่โอเค เราอ๋อนี่เดี๋ยวนะมีอันตัวใหญ่มองเดี๋ยวนะพื้นที่กว้างๆนั่นคือตัวใหญ่มองเหรอแล้วหลบไงเดี๋ยวนะแล้วหลบไปยังไงอ่ะเอ่อ stun ได้ปะวะเราลองตันไหมอืมอ้าวเห็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อตันไหมตันได้โอเคตันได้อยู่บางตัวดีนะผมไม่ทุกตัวเอ่อ
Now that deserves a facepalm.
โอเค มันเมื่อกี้อยู่ทางซ้ายก็เห็นเลยนะโอเคต้อง stealth เหรอนะ
You need to find a way to get past her.
มีวิธีย่อปะ
Use your brain.
ย่อไม่น่าได้เอ่อความเร็วไม่ใช่แหละต้องต้อง warp ผมว่าต้อง warp เนาะกับถ้าเกิดฉุกเฉินก็ต้องตันนะโอเคแต่น้อยคิดว่า warp ไปเลยอะ warp ผ่านไปได้นะโอเคถึงไหนเนี่ย warp แค่ไหนกันแน่ที่ warp ได้มันไม่ถึงไหนเลยนี่วะเอาช่างเถอะเราตันดิถึงไหมถึงไหมโอเคถึงถึงเอ่อพุ่งคือโอเคโอเคช่างมันโยโรเอาไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะเป็นตรงไหนอันนี้เหรอโอเคโอเคข้างหลังนี้มีทางนึงโอเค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 มีตึงๆบางอย่างโอเคเขาหนีมา ได้จ้ะก็เก่ง
I'm pretty twisted therapy. Be careful that you don't actually become.
โอเค ระวังด้วยมีอะไรวะเดี๋ยวนะที่ใหม่นะโอเคเหมือนห้องขังเลยวะเดี๋ยวนะโอเคแต่มันไม่มาแล้วโอเคไม่มาไม่มาเราผ่านแล้วโอเคเรารอดรอดที่มันเอ่อจุดเตียวเมื่อกี้นะผมเดี๋ยวแตกไปถ้ามัน <laughs> ต้องเก็บนี้ครบถึงจะได้โอเคเดี๋ยวนะนี่เสียงมันคงข้างหน้าข้างหน้านี่ว่าเดี๋ยวนะโอเคโอ้ my god มันจากไหนวะไม่เห็นตัวเลย
You seem to really enjoy pain, don't you?
โอเค ส่วนก็คือเราแค่วิ่งผ่านลงว่าแล้วก็นั่นแหละตันจุดให้แบบได้ตัวที่อยู่ดักหน้าด้วยแล้วไปทางห้องขวาเมื่อกี้ก็น่าจะได้เนาะถ้าตรงเมื่อกี้นะผมไม่รู้หลักการจริงหรือไม่ไม่ชัวร์นะแต่นั่นแหละรอดแล้วนะผมผู้ชายโง่และอ่อนแอ เห็นด้วยครับผมอ่อนแอครับผมผมได้ยินเสียงอะไรวะเนี่ยข้างบนมีชั้นสองบนเลยนะผมว่ามีแน่ๆเลยนะโอ้ my god อู้ใบเลื่อย holy shit โห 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 เอาไม่จากไหนวะ
Watch your step, love.
ผมยังไม่เห็นพยาบาลเลยอะนะโอเคผมรีใหม่นะ เพื่อให้พลังครบตอนนี้ผมรู้สึกว่า พยาบาลแถวๆเนี้ยโซนเนี้ยมัน เยอะกว่าเดิมไงไม่รู้นะโอเค แล้วก็ได้ยินเสียงบางอย่างแปลกๆด้วยข้างบนก็มีชั้นสองผู้ชายนั้นอ่อนแอและโง่เขลาเห็นด้วยครับ อย่ารังแกเราเลยนะครับเราว้าวมาแล้วเดี๋ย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 วผมไม่พร้อมไม่พร้อมอะไรวะกำลังกำลังจะกดดูคนพอดีอ่ะ โอ้โห ไม่ปานีเลยโว้ยเดี๋ยวนะผมมันเยอะมากเลยเดี๋ยวนะ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แต่โอ้โหโอ้ข้ามข้ามกับดักด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงผมไม่มี skill เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อมีทางโอเคมีทางขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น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 เดี๋ยวขึ้นไม่ขึ้นว่ะ ทีนี้ไม่ขึ้นได้ผมโอเคมันน่าจะขึ้นแค่ทีละอันได้ไหมแต่มันเยอะรู้สึกมันมี มีเยอะมากอ่ะหนึ่งสองน้อยสี่ตัวที่บอกว่า แต่รู้สึกมันใกล้กันมากเลยอ่ะแบบ โคตรโคตรโคตรโหด โอ้ my god อ่า โอเคอย่างงี้เอาต้องขึ้นข้างบนโอเคโอเคโอเค หาที่ข้างบนแล้วปลอดภัยแล้วค่อยแล้วไปโอเคโอเคโอเคชั้นสองมีเหมือนกับในนั่นเลยว่ะ ในตัวไอ ไอ ไอเกมแฟนเกมเขาเอามาเอามาเอาตรงนี้มาดัดดัดแปลงหรือว่า เรื่อยเรื่อยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดวัดวัดโอ้โห มันก็มีขึ้นมาชั้นสองด้วยรู้ว่าต้องมีแหละแต่แค่มันเต็มเต็มจะไม่ทันมันมันน่าจะล่องหนไง ทำให้แบบค่อยๆโผล่ตัวมาใกล้อ่ะผมไม่เห็นล่วงหน้าก่อนอ่ะมัน ยากอ่ะยากเวอร์เวอร์ โอเคเดี๋ยวนะ ถ้าแต่ตรงนี้มีทางขึ้นเลยไหม ไม่มีใช่ไหมต้องไปขึ้นข้างข้างในก่อนนั้นอีกโอ้ ชิปหายแล้ว หลบติดอีกเชียดเด้ โอเคขึ้นตรงนี้ก่อนขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ขึ้นได้ขึ้นเลยนะโอเคผมว่าข้างบนปลอดภัยกว่านะผมแต่ปั๊บผมโดนเรื่อย
Nobody's listening.
โอ้ตรงนี้ ยากโคตร โคตร โอเคผมพยายามวันนี้ หลายรอบมากแล้วผมถ้าที่ผมวิเคราะห์ดูแล้วผมคิดว่าดีสุดก็คือวิ่งไปเลยนะผมไม่ต้องเสียเวลานี้นะเพราะมัน มันโกงนะผมมันโกง มันโกงแบบโคตรโกงเวลาคือมันเนี้ยโอเคเมื่อกี้มันเกือบได้ผมแล้วเมื่อกี้ <laughs> ผมเกือบตายแล้วอู้เมื่อกี้เกือบตาย โกงชิบหายเลยต้องมาระวังไอ้ ใบเลื่อยพวกนี้โคตรเยอะ โอ้ รู้เล็กนะ โอเคอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ขึ้นมาเหรอโอเคมันมันอยู่ไกลอยู่นะโอเค โอเคโอเคโอเครอบนี้รอบนี้มันอยู่ไกล คือที่ผ่านมาหลายรอบที่ผมผมเจอปัญหามาคือแบบ ไม่รู้อะไรไม่รู้อะแบบงง เรื่อยเรื่อยอย่าอย่าไปเรื่อยมาตอนเนี้ย แบบ แบบยากมากผมไม่รู้จะบ่นไงดีผม บอกเลยว่าโคตรยากโอเค ดูดมาได้ข้างล่างโอเคดูดได้ด้วยโอเคโอเคโอเคบนล่างดูดได้แปลว่าถ้าเกิดเราอยู่เป็นส่วนๆไปจนกว่ามันจะมาฝั่งบนหรือฝั่งล่างค่อยๆจัดการน่าจะได้นะผมด้วยโอเคมีห้องนี่เหรออู้ ห้องลับอ่ะเนี่ยโอเคเคลียร์ได้เคลียร์ได้คืออะไรเนี่ยโอเคเจอห้องปริศนาอีกห้องนึงนะโอเค She was crazy จัด another pretty face อีกหน้ารักน่ารักก็ว่าไป เอออะไรวะเดี๋ยวนะ โอเคมีใบสั่งยาคุณเฮาเซอร์ ที่อยู่ตามนี้ลิเธียมคาร์บอเนตตามนี้ด็อกเตอร์ มิเชลแพสเตอร์นี่เสียงอะไรวะ เสียงเกมบางอย่างแปลกๆนะผมช่างมัน มีช่วงคืนนึงที่รุนแรงมากถกกันเกี่ยวกับเรื่องแทมมี่นิสัยที่มีปัญหาที่โรงเรียนน่าจะลูกมั้งผมว่า อยู่ระหว่างการเตรียมจัดการให้ลูกความอ๋อหมายถึงว่าโอเค เป็นทนายได้รับเรื่องของคนนี้โอเคเรื่องของเด็กนะผม ไม่เวลาจัดการกับพ่อแม่เท่าไหร่นะที่คิดเรื่องของเธอเลย แต่เธอไม่ยอมปล่อยลูกไปเธอเหมือนกับว่ากดดันฉัน ให้จัดการ ตามที่เธอต้องการฉันก็ไม่ไหวแล้วนะ ฉันผลักเธอออกจากออฟฟิศของฉัน โอเคและทำตามตั้งแต่ที่เธอต้องการเลยเธอยืนอยู่ตรงนั้นเป็นนาทีเลยนะ ในช่วงไหนที่ฉันได้เห็นอีกครั้งหนึ่งสายตาที่เกรี้ยวกราดของเธอออกจากห้องไปแล้วกลับมาพร้อมกับกรรไกรอ่ะ <laughs> ใจอีโกะเนี่ยไอ้ยายบ้านนั่นพยายามจะแทงฉันด้วยนะรู้ไหมฉันก็ ปัดกรรไกรไปได้ แล้วก็ หยิบเอกสารของฉันออกจากห้องไปกรีดร้องออกประตูไปเจอเลขา แล้วไม่กลับมาอีกเลยฉันไม่สนใจบำบัดพวกนี้แล้วนะเกี่ยวโรงพยาบาลใช่ไหมบำบัดบางอย่างด้วยโอเค มันจะมาปะเนี่ย ข้างบนนี้ รู้สึกรอบนี้หรือว่ารอบนี้มันมันโชคดีมันไม่ขึ้นมาวะ เพราะมันนิ่งเหรอเดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวมันขยับได้โอเคมันขยับได้ ขยับอยู่แต่มันไม่ไม่มาหาตอนนี้นะผมโอเคโอเคโอเคถ้าเกิดมันไม่ยอมขึ้นมาข้างบนอาจจะดีมากเลยผมผมจะได้อยู่ข้างบนยาวๆแล้วก็ค่อยๆดูดไปเรื่อยๆนะผมขอเป็นกันเถอะสาธุโอ้เดี๋ยวนะเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันอยู่นั้นปะวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นออร่านะ อยู่ชั้นนี้เลยเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่ะแต่ผมจะไม่ยอมตายนะโอเคตรงนี้เด็ดขาด ผมจะ อยู่ตรงนี้ไปจนกว่ามันจะมีท่าทีมันอยู่ข้างบนแล้วค่อยๆค่อยวาดนะผมตอนนี้ ถ้าเกิดบั๊กก็ดีนะผมผมโชคดีมากเลยถ้าเกิดบั๊ก <laughs> ผมจะไม่บ่นนะผมทั้งสิ้นผมจะดีใจมากเพราะว่าผมจะอยู่ข้างบนเรื่อยๆและไล่ดูด extra life โอเค ดูดจากข้างบนน่าจะได้ด้วยผมว่านะผมไม่ต้องลงล่างอะ ชีวิตดีนะชีวิตดีโอเค เฮ้ยรอบนี้ไม่ขึ้นมาว่ะ ผมว่าผมอาจจะเผลอบั๊กแล้วมันมันน่า detect ตอนที่เราขึ้นลงอะนะผมถ้ามันเอิญมุมดีๆอาจจะ detect ตรงข้ามกันนะโอเค เราอาจอยู่จุดที่มันคิดว่าเราอยู่ล่างนี่ไงมันเลยลากข้างล่างยาวๆผมว่านะผม ผมเดานะเดาเดาเดาโอเค ซึ่งก็ดีมากนะผมผมผมจะไม่ <laughs> ไม่บ่นเลยสักคำนะตอนนี้ เก็บอย่างชิวๆนี่ไปนะโอเค เรียกของกงก็ได้ไม่เป็นไรนะผมผมผมแค่ผ่านก็พอแล้วตอนนี้ผมหมดความหวังมาตั้งนานที่ผ่านมาเนาะที่ผมเล่นไปอะแบบโคตรโคตรยากอะ ยากโคตรจริงๆด่านนี้ยากมาก โอเค ดูดให้หมดตอนนี้นะผมแต่ผมกลัวมันต้องลงไปข้างล่างดีป่ะเนี่ยทางล่างดีนะโอเคเห็นแล้ว ต้องเดี๋ยวจะไปนี่นะไปข้างบนก่อนหน่อยให้ครบๆหน่อยเหมือนกันนะ โอเค เนี่ยข้างล่างก็เดินโอเคได้ได้จริงนะผมดูดข้างล่างได้จริงอย่างแจมอะ โอ้โหห้องนี้มีเลื่อย โอ้โห ดูเลื่อยยากมากเมื่อกี้นะถ้าไม่เห็นเกียบถึงตายนะครับเนี่ย โอ้ยเลื่อยดิแบบเหมือนตัดผมมา <laughs> ตัดทั้งหัวแน่ๆเลยอะโอ้ยเสียวๆไม่ทำผมก็ไม่ทำผมอย่าทำผมเลยโอเค ไว้ได้ดูดฟรีโอเค <laughs> ดูโกงมากโอเค แต่อันนี้ผมไม่ผิดนะผมไม่ได้โกงเกม <laughs> ดูดไม้หมดนั่นแหละแม่เหล็กมีเองนะโอเค แม่เหล็กมีให้ผมเอง ข้างหน้ามีทางแยกซ้ายขวาเพื่ออะไรไม่รู้นะโอเคไม่ไปหรอกครับใครจะไปก็ไปผมไม่ไป โอเค ทีนี้ผมจะเน้นไปที่อ่าตามจุดที่ดูดได้ก่อนแล้วกันนะผม แถวจุดที่มีเส้นทางที่เดินไปได้ผมจะเช็คดูทางเก่าก่อนนะโอเค เนี่ยอันเนี้ยดูดมา นั่นไงได้ <laughs> อย่างแจมโอเค หาแถวนี้ก่อนนะครับผมว่ามีไหนเทียบยังพอดูดได้บ้างในระยะสูงกว่านี้ อันนู้นนะโอเคอันนู้นไม่น่าถึงโอเคถึงว่าถึงถึง <laughs> ถึงอยู่โอเคถึงก็ขอก็ยังได้ผมพอใจ โอเคมีห้องนู้นไงห้องข้างล่างนะโอเค ใช่ไหมถึงปะฝั่งนู้นถึงว่าถึงอันหนึ่งด้วยโอเคผมเห็นห้องแล้วที่แบบเราลองแบบว่า ออกไปอ่าลงไปข้างล่างเพื่อเก็บอ่ะนะผมบางห้องอยู่เห็นอยู่งั้นแล้วเราโอ้จะ รีบไปโอเค ทุเรศมาตายเพราะแค่เลื่อยโอเค ไม่เป็นไรข้างบนครบแล้วหน่อมเหลือข้างล่างเดี๋ยวตอนนี้ผมแค่ต้องฝ่าไอ้ พวกนี้ไปได้นะโอเค จริงเสียดายนะน่าจะน่าจะดูให้รู้ว่ามันบั๊กแค่กันแน่นอนว่าบั๊กจุดนี้หรือเปล่าแต่ไม่ทันแล้ว อ่า มันน่าจะเกิดใหม่ โอเค เล็กก่อนนะครับ มาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอเค ใจเย็นนะครับ โอเคโดดลง ต้องไปหาห้องโอเคระวังเลื่อยระวังเลื่อยระวังเลื่อยโอ้เกือบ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 โอเคโอเค โอ้โคตรเสียวนะ มาแล้วโอเค ตันอยู่ ตันได้อยู่โอเค ห้องโอเคนี่เหรออ๋อนี่มีห้องนี่โอเค ผมหาผมต้องการห้องที่โห เลื่อยคุณบ้ามากเลย เออนะทางผมต้องการทางที่ไป เดี๋ยวนะไป เอาอะไรใหม่ๆอยู่ไหนวะ ห้องไหนเนี่ยตรงนี้มัน <laughs> เกลี้ยงแล้ว ห้องนี้เหรอ ห้องนู้นโอเคตอนนี้ไม่ไม่มีใครนะ แต่เลื่อยเยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะฝั่งฝั่งนั้นเห็นโอเค
There aren't any soul cards.
ข้างบนไม่มี <laughs> เราเราแค่ปลอดภัยไว้ก่อนแก มันน่ากลัวอ๋ออยู่นู่นโอเคแล้ว โอเคเราต้องลงเมื่อกี้แหละถูกแล้ว เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมันหายจริงนะรอบเนี้ยหาย โอเคไม่บ่นแหละไม่บ่น เอ่อโอเค โอเค เสียว จู่ก็เสียวเสียว อึ๊บ destroy all men นะแถวนี้โอเคทำลายผู้ชายให้หมด วายเราเป็นกระเทยแกขอเป็นวันหนึ่งก็ได้ <laughs> เราไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย ห้องนั้นหลุดมาโอเคดีมาก ไหนวะเอ้า <laughs> ผมตายแล้วโอ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นมีไฟฟ้าโอเคมันอยู่นอกประตูแล้วมันเลยไม่เห็น ที่เหลือฝั่งนานี้ใช่ไหม โอเค อยู่ห้องใต้ฝั่งนี้โอเค โอ้ระวังไปเรื่อยระวังไปเรื่อย โอเคโอเคโอเคลองไปเรื่อยลองไปเรื่อย อันนี้โอเคเอางี้ก็กดแม่เหล็กนะผม ฮึบโอเคครบแล้วโอเค
No time to rest.
กลับ ไปจุดเริ่มต้นนะโอเค
Get to the ring key.
โอเคผ่านครับผม ถึงพยาก็เอ๋อขึ้นมาเนาะ ให้ผมทายอาจจะเป็นไปได้ผมอาจจะสงสารผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสงสารหรือเปล่าผมตายเยอะไง <laughs> ตายเป็นน้ำอ่ะนะผมหลายรอบด้วยกันเลยอาจจะสงสารได้ มีการปานี้ให้เราก็ได้ ผมก็คิดว่าไม่ใช่บั๊กแล้วกันนะ <laughs> และกัน ก็ไม่รู้แหละเอาว่าเราโอเคผมผมเตรียม speed up กับเตรียม stun ไว้นะตอนนี้นะผม หวังว่ารอบนี้ผมจะ ไม่เจอปัญหาอะไรข้างหน้ากดแทรกก่อนนะแผนที่จะได้ รู้ทางล่วงหน้าเผื่อจะมีตัวอะไรดักหน้ารวมถึงพวกนี้ก็ให้มันผ่านไปก่อนนะผม ไม่ยอมตายอะไรโง่ๆอีกแล้ว <laughs> โอเคเงียบไปรอบนี้เงียบโอเค อู้เอกสารลับพอดีอ่ะอู้ตรงตรงนั้นนะผมตรงที่มันอยู่ได้ ไอตัวใหญ่เมื่อกี้อยู่อะต้องเจอบอส ตัวนั้นใช่ไหมเนี่ยพยาบาลยักษ์ใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god แย่แล้วโอเคแตะอกได้แล้วเตรียมหนีตายนะโอเค
You got it. Now get out of this twisted hospital.
ได้แล้ว ออกจากโรงพยาบาลซะ คุณส่งเรามาที่นี่เพื่ออะไรอะเพื่อให้เราหนี <laughs> เพื่อเก็บไว้เนี่ยแล้วไอเนี่ยเรื่อยๆวนๆไปได้ครับไป ออกนะครับทางข้างหน้าดู
Malik's not around.
ตอนนี้มันไม่อยู่ นะ
Maybe he's demoralized.
โอเคเขาอาจจะรอจังหวะก็ได้ผมมา รอตอนจะแก่แน่ๆผมว่าผมมั่นใจ ปึ๊บอ่ะ ไม่มีอะไรจริงหรอ ปลอดภัยงี้แน่เราไม่ต้องเกาะหลังคาครับไม่เข้าใจเราขึ้นรถไม่ได้หรอครับ หลังคาเกาะนี่คือแบบ ต้องเกาะดีๆนะโอเคไปเร็วๆ แล้วซาวนะ
Reapers, after him! Don't let him reach the coil!
ตามไปซะอย่าให้มันหนีไม่ได้ชิบหายแล้วไงอ้วนแว้นโอ้เร็วไปหรือเปล่าวะความเร็วของสเก็ตบอร์ดของเจ้านี่หลักกี่ร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะแก เร็วกว่าโอ้แล้วผมสู้ ไง
Lord Malik is on his way Here now, mortal. However,
มนุษย์ จ๋ามันกำลังมาแล้วนะ
this will be over long before he arrives.
จ๊ะ แต่เชื่อว่าแกตายก่อนที่เข้ามาแน่ๆเลย นะ
What drives you to endure so much? But I can see you are lost, and you always will be.
เออ
Whatever you're grasping for so desperately will always be just out of your reach.
ไงก็แพ้ดี นะ นี่แค่ไปก็ตาม แกเป็นแค่ สิ่งที่ไปไม่ถึงจุดหมายแน่ๆ
She won't be able to change that either.
แกเป็นแค่เหยื่อของ
Regardless,
มัน
Lord Malak has greater priorities to deal with than one defiant mortal soul that refuses to descend.
มาละก็แค่ จะจัดการ
We will win his favor by ridding him of your intolerable presence once and for all.
ชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ของแกนี่แหละ นะ ให้มันเละเทะทีเดียวจบเลย โอ
Ah, there she is,
้คุณแม่ใหญ่
right on schedule. I think you'll find that she is not quite as hospitable as we are.
ถึง ตามกำหนดการ คงโดนล่าแน่ๆไม่ต้องห่วง
Yes, but you'll never get past her.
ไงก็ผ่านเธอไม่ได้โอ้ไม่โดดอุ้ยอะไรเข็มฉีดยาแล้วเข็มฉีดยามาให้เหรอโอเคทำไงโอเคฟาดได้ปะไงเดี๋ยวนะเอ่อกดเอ่อ skill นะเข็มฉีดยาทำไงนะเอ่อผมไปได้ปะไม่ได้อ๋อตะ
Look out, a trap!
มันใช้ยังไงมันสอนดิวะทำไม game ไม่ค่อยสอนวะเวลาได้ของใหม่ๆเนี่ยไม่เข้าใจคือผมไม่เข้าใจทำไงเอาก็ตีธรรมดาได้ดิวะอะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้
That's it. Do that again.
โอเคทำใหม่ทำไงใหม่ครับทำไงใหม่
This is their idea of mercy.
เอ่อเอ่อเอ่อทำใหม่ยังไงแล้วเอ่อของมันหายไปแล้วเอ่อเลื่อยมันจะมาแล้วโอเคตันได้โอ้ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเมื่อกี้ item ผมผม หา item ในตัวไม่เจอด้วยมันหายไปแล้วเลย
Now that deserves a facelift.
<laughs> อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวคือพอเก็บอ่าได้แล้วมันอยู่ไหนอะอ้าว
This is their idea of mercy.
อ๋อ โอเคผมโอเคโอเคผมต้อง warp เลย <laughs> อ๋อโอเคพระเจ้าเดี๋ยวนะโอเคต้อง warp กลับไปใช่ไหมโอเคไม่ต้องนะฟาดอ๋อฟาดไม่หายได้ที่มาแล้วโอเคอ๋อตันได้แล้วก็หูพระเจ้า warp หนีได้โอเคคุณพระช่วยคือโอเคตายตายตายโอเคต้องหลบได้ปะเนี่ยโอเคโอเคอ่า warp ข้างข้างหน้าแล้วนะ warp อ้าวโดด
Watch your step, love.
มันไม่ง่ายโว้ยฟาดมันโอเคไม่ได้อ๋อต้องโอเคต้องตันก่อนใช่ไหมผมว่าต้องตันก่อนพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอเคตันตันก่อนแล้วค่อยฟาดหลักคืองั้นนะโอเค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 ไม่ถึงเหรอเดี๋ยวนะโอเคนี่กันนะมาใจเย็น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 มันมันไม่ง่ายเลยคุณโอเคต้องไปฝั่งนั้นแต่โอเคโอเคนั่นแหละอึ๊บ warp ให้ได้อ่ะ
Take your medicine.
แล้วรอรอมันถึงเวลา warp นะโอเคถึงเวลาอ๋อมันโอเคเอ้า
The idea is to avoid the traps, love.
บุกเข้า มาเลยเหรอ
I thought we'd been.
โอเคบอกเลย boss fight ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะบ้ามากนะผมเพราะ skill ใช้ได้แค่สอง skill คือสองนี้นะผมและเราต้อง warp ระหว่างรถ
This is their idea, isn't it?
ไปอย่างนี้เพื่อเอาเข็มฉีดยาอื่นเรื่อยๆแล้วฟาด มันลงไปจากรถ ให้โดนตัวบ้านนั่นข้างหลังนะโอเค ซึ่งก็แปลว่าเราต้อง ต้องระวังหลายๆอย่าง ทั้งระวังมันมาทำลายรถข้างหลังและข้างหน้าอาจจะโดนบางอย่างได้แล้วก็ต้องตันให้ได้ก่อนแล้วค่อยฟาดแล้วมันจะโดน damage ตอนที่มันกิ้งไปหาเราก็ต้องหนีไปเรื่อยๆซึ่งเราต้องเงยหน้าซึ่งมันโอเค มันไม่ยอมหันไปทางฝั่งอะไรวะเนี่ยโอเคนั่นแหละอาจจะมีหนีหนีมันอย่างนี้ได้นะโอเค ต้องมีทั้งหนีด้วยแล้วก็ไปอันข้างหน้าออกไกลชิบหายเลยโอเค warp ไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆให้ไปข้างหน้าอันอันเข็มฉีดยาหน่อมสับไปเรื่อยๆแล้วก็จะค่อยๆตามลงมาเรื่อยๆโอเครีบ warp รีบเร็วรีบ warp รีบเร็วโอเคมันก็ทำลายเรื่อยๆนะผม โอ้แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเค warp นั่นแหละเออได้แล้วโอเคโอเคโอเคแล้วก็รอตันตอนที่ ไอ้นั่นโอเคนะเกียร์แล้วก็ฟาดโอเคแล้วก็หนีไปอีกนะผมหนีเรื่อยๆโอเคหนีเรื่อยๆเอ่อชิบหายอย่าตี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 เออโอเคไปโอเคนั่นแหละเออเออ โอเคโอเคมีมีอันนั้นโอเคลูกบอลตันโอเครอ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 ลูกบอลตันลูกบอลตันลูกบอลตันเออเขียนตันไม่หมดตันหมดแล้วดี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  โอเคโอเคโอเครีบไปคันหน้าน้องไปคันหน้าโอเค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 รีบไปคันหน้าก่อนอ้าว
Look out.
จะไปคันหน้าแล้วมันมัน
Two hours later.
โอเคผมก็เรียนรู้มาจนกระทั่งตอนนี้ผมเบื่อโลกแล้วนะผม
This is their idea, isn't it?
เข้าใจโลก game แล้วแต่แค่ มัน ดวง <laughs> เยอะ ถ้าดวงไม่ดีจังหวะข้างหน้าข้างหลังผิดพลาด มันก็จะลำบากนะผมแต่อันแรกๆผมทำได้แล้วมันค่อนข้างการันตีตรงนี้ได้แน่ๆน้องคือตรงนี้คือเรารอเนี่ยแล้วก็ รอตันเนี่ยนะผมตอนขึ้นมาแล้วฟังเสียงตอนมันตอนตัวบอสมันพูดอ่ะค่อยๆตีนะโอเคมันจะเคลียร์ตัวรถโอเคเนี่ย ยังไงไหมมันเคลียร์แล้วก็โดน damage นะโอเคใช่ไหม โดนโดนโดนโอเคโดน นั่นแหละเมื่อกี้โดน damage หนึ่งรอบนะโอเค แล้วก็หวังว่าจะไม่มันจะไม่มาขวางข้างหน้านี่แหละไอ้รถข้างหน้าที่ขวางอาจจะมีปัญหาได้ถ้าเกิดมันมาโดดขวางต้องต้องภาวนาว่ามันจะดวงดีตรงนี้แล้วก็รีบรีบไปก่อนที่มันจะฟาดหลายๆคันอย่างนี้นะผมนั่นเองนะที่ต้องรีบเนื้อด้วยนะผม ใจเย็น พังไปหลายคันแล้วใจเย็นแล้วก็ต้องรอดีๆ รอให้มันงอกมา ฮัลโหลมันจะงอกมาบางทีมันมันอยู่แบบต้องเดินนิดเดียวให้มันใกล้ๆได้แล้วก็เออชิบหายแล้วเสียงเหลือเกิน ไม่ไม่มีคันไหนมาตรงนี้โอ้ my god ทั้งมันโอเคมานี่โอเคเอาไหนไหนวะโอเคติดตัวเรามากเลย รีบพูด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  โอเคนั่นแหละเออตัน เคลียร์หลังโอเคตีไป นั่นแหละชนโอเคสองตัว
Do that again.
วาร์ป ไปคันอื่นได้ไหมพีซอย่าอย่าเพิ่งฟื้นนะโอเคดีมากขอบคุณครับ โอเคโอเคโอเคไปด้วยครับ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  เชียร์อย่านะอย่านะโอเคขอบคุณครับ โอเควับเกือบโดนค่ะ อย่าพึ่งนะครับคุณพยาบาลครับจ้องก่อนนะครับวับโอเคนั่นแหละเออดีดีดี ผมต้องการตันนะไม่ได้ตันโอเค ตันได้แล้วโอเค มาตีนั่นแหละไปโดนโดนสามตัว สามตัวโอเคสามตัวไม่ยอม ยังไม่ยอมอีกยังไม่ยอมอีก สามตัวยังไม่ยอมอีกโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคถ้าจ้องหน้ามันโดดไปวะเหมือนจ้องหน้าจะปลอดภัยนะโอเคที่ผมลองมาไม่รู้จริงไม่จริงจ้องหน้าก่อน <laughs> จ้องหน้าไว้ โอเคเออว่าจ้องหน้าปลอดภัยนะโอเคดีดีดี โอเคอ่า สามไม่พอก็สี่ก็ได้มา <laughs> สามไม่พอสี่ก็ได้ โอเค ฮึบตันพอดีเอาชิปหายมันลุกข้างล่างไปแหละฟาดโอเคนั่นแหละสี่ครั้งพอยัง กินไก่จังวะ เกมค้างปะเอาเกมหลุด What the Unreal Process Has Class หลังจากที่คุณผ่านสี่ตัวละครไปคุณคัดใส่หน้าผมเลยคืออะไรวะ อัปเดตอีกแล้ว game อัปเดตบ่อยนะ จากเล่นไปเรื่อยๆผมก็จ่างอย่างหนึ่งนะผมเพิ่มเติมมาแล้วอย่างหนึ่งที่ตอนแรกไม่รู้นะผมตอนนี้รู้ชัดเจนแล้วตอนที่เรา ตีตัวไหนก็ตามที่มันโผล่มาโดดน่ะแล้วต่อให้ข้างหลังรถก็ตามไม่เป็นไรนะผมมันจะทะลุไปเลยใต้ใต้รถนะผมไม่ต้องห่วงเรื่องรถพังนั่นเองนะครับผม อย่างเช่นอย่างนี้ กิ้งไปแล้วมันก็โดนตัว นั้นนี่ไงเห็นไหมโดนนะโอเค นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ผมเพิ่งรู้นะโอเคตอนแรกไม่รู้ โอเค ผมเล่นใหม่แค่ต้องไม่ไม่เปิดไอ้แท็บเล็ตขึ้นมานะผมมันผ่าน แท็บเล็ตทำให้บั๊กนะผมทุเรศมากเลย ทุเรศโคตรๆอ่ะ แค่นั้นเองโอเคผมสมมติผมเล่นผ่านสามรอบไปแล้ว ถึงไปก็เริ่มโปรแหละเทคนิคที่ผมบอกครั้งท้ายใช้ได้ผลนะผมค่อนข้างดีแต่อย่าลืมเอาแท็บเล็ตลงมาด้วยไม่งั้นจะบั๊กแล้วก็คุณจะลมเสียเกมบ้านนี่หนักมากนะผมคุณ เราจะไม่กลับอะไรอย่างนั้นไปแล้วผมผมจะวางในแท็บเล็ต โกแบบทั่วไปแล้วก็จะไปเอาอย่างให้มันเผื่อมีโจมตีกันนะโอเค ผมไม่ต้องใช้แล้วเนาะเคลียร์แล้วกลับไปจุดเริ่มต้นได้ไหมตอนนี้ กลับจุดเริ่มต้นแล้วลิฟต์โอเคลงลิฟต์ กลับบ้านครับผมกลับบ้าน กลับบ้านโอเค ถ้าเขาไม่แก้บ้าคือเขาไม่อาจจะไม่รู้ก็ได้นะผม แต่น่าจะมีหลายคนเป็นผมไม่หาข้อมูลมาไงอูเขย่าก็เลยรู้ว่าเอ้ยเรื่องนี้แหละเรื่องที่ว่าต้องใช้ แท็บเล็ตลงมามันช่วยได้ก่อนที่เจอบั๊กด่านไหนก็ตามนะผม โคตรเกมโคตรบั๊ก เซ็งอ่ะโอเค อ่ะไปไปไป จะมีใครวิ่งมาไหมเหมือนกับตอนที่โอเคมีควันนะโอเคให้หายหลอน <laughs> ควันแรกหลอน ควันกับหายหลอนหรือเปล่าไม่ชัวร์แต่นั่นแหละโอเคมาแล้วมันมาแล้วว่ะไม่ โอเคไปเลยนะโอ้ย มันมาแล้วอู้หมุนตัวตัวมาด้วยโอเค ระเบิดกระจายไป โอเคโอ้มีพลังใหม่เหรอ โอ้ cutscene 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 โอเค พลังแห่งการระเบิดกระจาย อ๋อแล้วมันก็ ทุเรศเหรอ
I thought we'd been over that.
อีกแล้วอะใครจะไปหลบท่าเมื่อกี้ได้วะ แล้วผมอยู่ท่าไหนไม่รู้ตอนเนี้ยแบบแบบ โอ้โห ก็คือวิ่งนะจ๊ะ หรือว่ามีท่าอื่นไหมเนี่ยมันมีท่าเหมือนมีท่าอื่นนะไอ้ท่าเนี้ยคืออะไรกระจาย ไม่รู้วะ ออกข้างไหนเนี่ยออกข้างไหนวะ ออกข้างนี้เหรอใช่ไหม โอเคใช่ป่าวะหรือไม่ใช่ไม่ใช่ ออกทางข้างหน้าใช่ไหมโอเค ก็คือทางที่เรามาเนาะอยู่แล้วทางอื่นไม่เกี่ยวนะผม bye bye โอเคกลับมานะครับไม่อยู่แล้วโว้ยด่านบ้านนี่ คุณรอดไปได้ evasive โอเค ผมได้ หกสี่ เดี๋ยวนะ life loss หกสี่ชีวิตเลยเหรอ โอเคผมมีช่วงเวลาที่แบบกดออกเข้าใหม่เรื่อยๆเพราะว่ามัน bug แล้วก็หลายๆอย่างมันเลยตายเยอะนะผมหกสี่ โคตรเน่าอ่ะแต่โอเคเวลาก็ถือว่าดี soul shard ได้ S นะผมโบนัสได้ได้ C แต่ว่าได้ secret ครบนะผมพอใจ ผ่านผ่านผ่านไปเถอะ โอ้ my god ได้อะไรเนี่ย เอ พี ได้มาหกนะโอเคไปอัพอะไรที่น่าต้องใช้ไวๆได้ไหมที่แบบ ควรจะเร่งเร็วๆเช่นไอ้ skill damage อะเนาะตันอะน่าจะดีนะผมว่า มารักว่าไงจ๊ะ
You are becoming quite opportunistic, mortal. How fortunate
มนุษย์อย่าง นายนี่มันน่าสนใจมากเลยนะโชคดีสำหรับนายนะที่ฉันยังทนความ
that I was already occupied with more pressing matters.
กดดันพวก นี้ความ
That will not happen again.
ลำบากที่นายส่งมาให้ฉันทำให้เกิดขึ้นมาได้อยู่นะแต่จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว
Thanks to the two of you,
ต่อคุณพวกเธอสองคนก็คือทั้งเราแล้วก็คุณแม่ใช่ไหม
dangerous forces are now in motion. You are disrupting my business, and I cannot afford to allow your insolence to continue any longer.
ตอนนี้ ฉันได้ผลักดัน อย่างที่อันตรายมา ถึงตอนนี้แล้ว แกรบกวนธุรกิจของฉันฉันจะไม่ปล่อยให้คนด้านอย่างแกทำอย่างนี้ต่อไปอีกแม้แต่นิดเดียวแล้ว
Next thing you know, he'll be pleading with you. That's because he's losing.
ครั้งต่อไปที่เขาทำงี้ก็คือเพราะว่าเขานั้น
Soon the ring will be mine again.
แค่คนสติไม่ดีเท่านั้นเองนะอีกไม่ช้าไม่นานวงแหวนจะเป็นของฉันแน่ๆอีกครั้งหนึ่ง อ่าฮะทะเลาะกันไป แล้วก็เกมบั๊กไหมเนี่ย กด F แล้วมันอ้าวฮัลโหลคุณแม่อย่าอย่าค้างตอน นี้
Three pieces left. You want a new start?
เหลือแค่สามชิ้นนะ
A better life?
จะเริ่ม ต่อเป็นชีวิตใหม่ใช่ไหมล่ะ
I can give that. All that and more.
ฉันมอบให้เธอได้นะ อีกได้นะจ๊ะอีกด่านมาแล้วไว้ต่อด่านนั้นใหม่ part หน้าคราวนี้แค่นี้แหละไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ดูดไหมหมด ไม่รู้อะไรเนี่ยดูดดูดเดี๋ยวรัวๆเลยเนี่ยผม โอเคโอเคโอเค พลังไอ้นั่นก็เยอะนะไอ้ระยะกล้องผมก็เยอะอยู่นะโอ้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอ้มันดักดักไหนวะเนี่ยจู่ๆก็มา
You eat all